ภาษาใต้มีมากมายจังหูเม็ด เล่งต่างคืนกาเมเทรดเจ็บเบ็ดอัว ฟังไม่ตันเล่งตันตันลินระรั่ว มีต้วนตัวเจิญมานั่งลองฟังเล่ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าภาษาใต้ โดยจ้ามโอลูกต่อใต้ดำเนินรายการครับ นายทุปันเป็นลูกชายวัวจาวัวแก้ววัวแว่นของกำนัน แม่เจอนางจัน แต่ว่าทุปันนี่แกเป็นคน ที่มีสติปัญญาตึบ โง่ไม่เต่าตันคนอื่น แล้วยังมีจิตใจที่อ่อนไหวง่าย แต่ทุปันก็เป็นคนดีมีเปื่อนรักหลายคน ที่สนิทกันมาก็มีเจ้าเกียรติกับนิยม เพื่อนๆก็เป็นคนดี ทางท่ามนี้ก้าวรับเหลือกทหารแต่กลับจับได้ใบดำ มันก็สร้างความผิดหวังให้กับทุปันเป็นอย่างมาก นั่งบนโอดครวญน้ำตาซึมเพราะว่าอยากจะรับใช้ชาติ ขอกลับไม่ได้ไปอย่างที่คิด ทุปันนี่อยากจะสมัครทหาร อานิยมเขาบอกว่า มึงบ้าไม้กูไม่เอากับมึงดอก คิด หรือถึงจะ อ่าจะสมัครทหาร เครียดอีกคนหนึ่งก็บอกว่าจ่ายจ่ายใครก็ไม่อยากเป็นเว้นเป็นลม ตั้งหลายคนไอ้พวกที่จับใบแดง ขนาดปลาอย่างอ้ายตองตั้งกี่วอนเลย มีไม่กี่คนนะที่อยากจะไปเป็นทหารใครๆก็รู้ว่ามันจะต้องลำบาก เพื่อนเพื่อนก็ว่าปะนั้น ทุปันก็บอกว่าเกิดเป็นลูกผู้ชายมันก็ต้องรับใช้ชาติ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ต้องบวชต่อเต้นพระคุณพ่อแม่ คำนั่น คำนั่นก็บอกกับลูกชายว่า อ่าทุปันเออ มึงไม่ได้ไปเป็นทหารพ่อแม่ก็ลูกออก แล้วจะมาเจ้าโทก ไปใจเล่า ไปไปกลับบ้านไปกินจะล่องกันดีว่า บอกไอ้เกียรติครับไอ้นิยมนี่ไปเจิญพ่อแม่พี่น้องก้องมันไปด้วย ไปไปไปขึ้นรถกัน นางจันก็โอบล่างโลก ขาป่าขึ้นรถ กำนั่นเป็นคน ขับรถมีบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ก้องเกียรติและนิยมนี้นั่ง ไปเต็มตายรถกระบะ กำนันนี่แกเคยฝึกไอ้สุปันขับรถ แต่สุปันนี่แก เออกักงัก ตัดสินใจอะไรไม่ได้ กำนันก็เลยไม่ปล่อยให้สุปันขับรถ กลัวจะไปชนกันตาย เย็นวันนั้นนางจันกับญาติก้องเกียรติและนิยมก็ช่วยกันตะหมาน แล้วก็ตามกินกันอย่างมีความทุกข์สนุกสนาน กำนันก็ลงทุนเจอเหล้าที่มาเลี้ยงปากปวกนะ ก็มีแต่ทุปันคนเดียวที่ไม่กินเหล้า ข้าวก็กินไม่ลงกินได้ ถ้าคิดก็ ไปนั่งกอดเขาพิงขว้าบาน ทำให้นางจันผู้เป็นเมนี่ก็ปล่อยทุกเร่าไปด้วยเด้ลูกเป็นแบบนั้น เครียดครับนิยมก็ก้าวมาปลอบ ควายปอกอ่อนใจ กับความหวั่นไหวของลูกชาย ก็บอกว่า โบทูมากิน ทอตะปล่อยมัน เดี๋ยววันสองวันมันก็ดีเองแหละ ชูปั้นนี่เป็นคนที่รักสัตว์ เขามีแมวตัวผู้เจอเจ้าตุ้งเงิน อยู่ตัวนึงแล้วก็มีม้าตัวผู้อยู่ร่องตัวเจอเจ้ากีกับเจ้าไม่ลู่ ตัวกำนันเองงั้นแกไม่จบม้าหรือแมวที่เป็นตัวเมีย มีแต่ ตัวผู้ นอกจากไก่เท่านั้นแหละที่ว่ากำนันจบตัวเมียเพราะว่ามันได้ไก่เอาไว้ได้กินไก่ แต่ก็มีไก่ตัวผู้ตัวช่วยอยู่ตัวนึงที่ เป็นตัวที่ทุปันรักมาก มันตั้งชื่อว่า เจ้าทุเตบ ทุกวันทุปันจะเป็นคนให้อาหารแล้วก็อุ้มเจ้าทุเตบมาเล่นอย่างแสนรัก หน้าบ้านของทุปันนี่ก็ยังปลูกดอกไม้ต้นไม้ไว้ถ้าเราปัด ขนาดต้นไม้ต้นไหนเกิดเจ้าตายทุปันก็จะเจ้าใจ เสียใจกินอะไรไม่ลงบนว่าเสียดาย พอกับแม่ก็ได้แต่ปลอบใจว่า มันตายแล้วเราครับปลูกไม่ก็ได้ แก่ต้นไม้ ทุปันเขาเห็นว่ามันเอ็นกันมาตั้งหลายปีปลูกมันมาตั้งหลายปีอยู่ๆมันตายเขาทำใจไม่ได้ ทุกคนก็เงียบ กำนันนี่แกเลี้ยงปลาตะลิด ไว้ไล่บ่อ เวลาจับ อ่าช่วงจับปลาค่ายนี่ทุกปันนั้นจะไม่ไปช่วย บอกว่าบาป มีมั่งกาเจ้าเกียรติกับเจ้านิยมที่มาช่วยตอนจับปลานะ ทุกปัน จะช่วยกำนันเลี้ยงปลากาตอนที่ว่าให้อาหาร พอถึงเวลาวิทย์บ่อจับปลา ทุกปันก็มานั่งตึมเต้าน้ำตาคลอ จนผู้เป็นพ่อก็ต้องมาปลอบใจว่าไอ้ที่เรามีอยู่มีกิน ทุกวันนี้ครับเราเราเลี้ยงปลาขาย ถ้าว่าลูกไม่สบายใจ เดี๋ยวพ่อจะให้ เข้ามาเจ้า แล้วเราก็ จะทำต้วนมะนาว ฝ่ายลูก ได้ยินพ่อเล่งก็ ดีใจบอกว่าจะช่วยทำต้วนให้เต็มตี เย็นวันนี้เกียรติกับนิยมก็เดินมาคุยกับรูปปั้นเหมือนเช่นทุกวันมานั่งเฝ้า มานั่งปิ้งยางกินกันมานั่ง ยางปลายาง ยางเหนียวกินกัน อ่าเหนียวปิ้งนี่เป็นก้องโปรดของรูปปั้นโปรดรูปปั้นเขาไม่ชอบกินเนื้อสัตว์ เพราะฉะนั้น เรื่องเหล้าเรื่องยานี่ไม่ต้องพูดถึงรูปปั้นนี่ไม่กินแน่นอน ถึงเกียรติกับนิยมจะกินแต่ทุกปันก็ไม่เคยนึกอีอยากขนาดเปื่อนชวนไอ้ลองก็ไม่อยากลอง ช่วงที่นั่งเล่งกันนี่ อ่า ขายเห็น อ่านไปเห็นอ่าตะกาบตัวประมาณเต่าแม่มือได้นะคลานเข้าไปที่ ที่กรงไก่ ที่ว่าจ้านไว้โปร่งๆนะไอ้ตุ้มข้างกรงไก่บ้านเรานะ ครับมันเป็นกลุ่มไก่ก้องที่ข้างเจ้าทุเตบวายนี่แหละ นิยมก็เอ็นเรียกเก็บ อ้าไม้ไปตีแต่การตีไม่ตั้น กามันกันเล่นก้าวไปในกรง คัดไอ้ไก่ที่เจอทุเตบเนี่ย ไก่กับมันกระทุ่งเรียงรองลันพอ พวกนี้ก็ไปเปิดทุ่ม นิยมกับเกียรติก็ช่วยกันตีตะขาบจนตาย ควายทุปั้นนี่ครับได้จับไก่อูม แต่ว่าดินดินอยู่นะดินปลานปลานอยู่ เพราะว่าโตกาบกัด ทุปั้นก็ ร้องปลางแล้วก็เรียก พอ ไอ้ป้า เคยไปหาหมอ บอกว่ามันโดน ตะขาบกบ ควายกับนั่นกับหนังชันก็วิ่งมาเล่ที่ใต้ตุ้น คำนั่นก็บอกว่าไม่มีหมอที่ไหนเขารับรักรากเคยหรอก เขารักรามันไม่ได้ เดี๋ยวมันก็ตาย ทูปันก็โรงนักที่อันกอดไอ้เจ้าทูตีบ ที่ดินรุ่นอ่อนแรงลงทุกที่ พร้อมกับโตตัวเองว่ารักมันมาก ก็เลยแยกจากตัวอื่นมากังมันก็ต้องตายลงแบบนี้ กำนั่นอ่าฝ่ายโปครับหนังจันผู้เป็นเมนี่ แล้วครับเปื่อนก็ต้องปลอบใจเป็นการย้ายว่า เจ้าเกียรติก็ข้อว่า เดี๋ยวจะเอาไอ้เจ้าสุเทพนี่ไปต้มกินตัวมันอ้วนน่ากินดี ทิ้งไว้ก็เปล่าประโยชน์ สุปันก็บอกว่ากูให้มึงไม่ได้ เพราะว่ากูทำใจไม่ได้กูจะคว้างไว้ที่หลังบ้าน พวกมึงนั่นไปช่วยกูขุดหลุมเลย บอกไอ้แม่น อาปากข้าว หมาอ้อไก่ที่ตายแล้ว ทักปืน นางจันเห็นลูกเสียใจมาก็ รีบ ไปหาปลามาอ้อไอ เกียรติกับนิยม ก็ยังบนปลางว่าเสียดายเนื้อไก่นะ ทุปันก็บอกว่า ไอ้ทุเทพนี่มันตายเพราะ อ่ากาบกบ ตัวมันมีพิษตะขาบ พวกตุยกินไปได้ปรือ ไอ้นิยมมันก็บอกว่า กินได้ก็นาดนกปลาลอดที่มากินพุทรากูยังเอา ยานี่ไปต้าที่พุทรา ที่โลกมันที่มันเคยกินนั่น เพราะว่านกตายมันก็เอานก มาแกง เป็นไม่รู้กี่ทิพตัวแล้วไม่เห็นตายเตี้ย เอาไอ้เล่นเน็ตนี่เบื่อกันเป็นประจำ แต่ถ้าเมื่อง่ายไก่กูไปนี่รับรองไอ้ทุเทพนี่ได้บุญเยอะ กูก็ไปเกียรจะตรวจ ไอ้ปอนมันเอง ทุปันก็บอกว่ามึงก็อย่างอื่นตะ ไอ้ตัวนี้กูรักมาก พวกมึงอย่างกิด จะเอามันไปกินนี่ก็ มึงจะโกรธ ขอโกรธตะ แต่ว่ากูมันอ้ายไม่ได้ เกียรติก็บอกว่าเออมึงจะร้องตะแล้วพวกกูไม่เอาเลย กำนั่นกับเมีย อ่าก็ได้แต่ต้นใจ นะที่เห็น ลูกใจเป็นแบบนี้ ไอ้เรื่องที่ลูกใจใจบุญนั่น มันก็เป็นเรื่องดีแต่ว่าตัวรูปปั้นนั้น มันเป็นคนที่คิดมากไป เป็นคนที่ว่าขี้สงสารมากไปจนทำให้ชีวิตมีแต่เรื่องเศร้าๆอยู่บ่อยครั้ง ตั้งที่มันเรื่องบางเรื่องนะมันไม่น่าเศร้าเลย ถ้าต้องเผชิญกับความสูญเสียที่มากว่านี้ รูปปั้นมันยีรับได้ไหม ตรงพวกเมียก็ได้แต่ปรับตุกกัน อยากจะให้ลูกมีจิตใจที่เข้มแข็งว่านี่ ทุกปันก็ตึมเต้าเป็นเดือนเดือน ยิงตัวรั่วรุงรุงช่วงที่เท่ ที่ห้าตรงนี้มีแต่เที่ยงไก่ตัวอื่นกัน ไม่ได้ยินเที่ยงเอาเอาของไอ้ทุตีบ ทุกปันก็ รองทุกวันพอได้ยินเที่ยงไก่กันนะนะ เป็นแบบนี้อยู่หลายเดือนจนมาถึง ในหน้าหนาววันหนึ่ง เช้าวันนั้นนั้น ผู้เป็นโปอันกระจางคน ไทย ที่จะทำท้วนให้รถไถมาใต้ใต้ดิน ทุปันก็เอาข้าวไปให้มาท่องตัว ใต้ตุ้น ปรากฏว่าไอ้เจ้ากีนี่มันนอนตายตัวแก้งเลย ทุปันตึงกับจุดแล้วโรงเรียกโปกับเมเที่ยงหลันไปหมด โปกับเมตกใจก็รีบวิ่งมาเล่ ไอ้คนที่เอารถไถมาก็วิ่งมาเล่ มีอะไรมีอะไร โปก็คูตามลูกมาปลาง ลูกบอกว่าไอ้กีมันตายแล้วปอมันตายแล้ว ทุปันก็แล่งไปโรงไป ปอก็ว่า โอ้คุณนึกว่าไอ้ไรตกใจหมด ก็ไอ้กีมันแก่แล้วมันอยู่กับเรามาเป็นทิพทิพปีมันก็หมดอายุเคยแล้วจะโรงปุ่มควายไปทำไมโรงไปเปื่อยเลย ปอก็บอกกับลูกปะนั้นซึ่งไอ้ทวนคนขับรถที่ว่าวิ่งมาพร้อมกับปอน ก็บอกว่าเอา กระทอบมาเดี๋ยว จะเอาไป อ่าคุณลุ่มฟังให้ ไอ้ควายโลก ก็อย่างกอดมาแน่นนะไอ้ไอ้กีนะ กอดแน่นจนผู้เป็นเมก็ต้องบอกว่า ปล่อยให้เขาเอาไปฟังจะตา เพราะว่า อ่า ไปนอนกอดอยู่ปะนั้น ไม่รู้ว่าม้ามันตายไปไหนเลยเดี๋ยวจะจะติดโรค ให้แกไปอาบน้ำจากเรือจากป้าเดี๋ยวกัน กลัวว่าม้ามันเป็นโรคแล้วก็ปล่อยติดเอา อ่านี่เจ้าเกียรติกับเจ้านิยม ก็ต้องมานอนข้างเป็นเพื่อนคุย เพื่อให้อ่าทุกปันนี่อ้ายเจ้าที่มาตาย นางจันก็เล่งว่า โปกับเมนี่ มีโลกคนเดียว เพราะฉะนั้นเองต้องเข้มแข็งนะลูก แม่นะว่างจากปากพี่ปากค่ายโปก็ว่างเขียนกัน บุญโลกใบนี้เองต้องเผชิญกับเรื่องเศร้าอีกมากมาย ไม่ว่าคนหรือสัตว์ เกิดมามันก็ต้องตายต้องดับสูญด้วยกันต่างนั้น เล่เครียดกับไอ้นิยมตา ไม่เห็นมันจะมี ความทุกข์ อะไรในชีวิตเลย มันจะมีแต่ความทุกข์ เพราะมันไม่ได้คิดมาก ถ้าเองทำใจได้ชีวิตของเอง ก็จะมีความทุกข์นะทุกพัน แม่บอกปันนั้น แล้วก็แม่ก็ยังเล่งต่อว่าขนาดต้นไม้ใบหญ้านี่มันก็ยังมีวันตาย เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมากอย่าไปเศร้าเสียใจอะไรมาก คันที่ว่า เจ้าเป็นทุกข์นั่น แบบนี้พ่อแม่ก็ปล่อยทุกข์ไปด้วย มันเป็นบาปนะโลกทำให้พ่อแม่ทุกข์กัน กำ ไอ้ตัวเป็นโปว่าคำนั้นเนี่ย ก็เลยบอกว่าเอาปานนี้ตาเดี๋ยวโปจะหาหรือ ไอ้บวชวะ ไอ้อ่า เองจะได้อุทิศ ไอ้กับไอ้เจ้าทุติบ กับไอ้กี ชวน กับพ่อกับแม่นี่เองจะอุทิศไอ้ตีลัง ก็เป็นเรื่องของเอง กำนั่นเล่งแบบไกลๆกับประจดเกมตลก ที่อันลูกก็มีที่หน้าดีขึ้น เพราะ จริงๆแล้วตัวเองก็อยากจะบวชตอบแทนบุญคุณพ่อแม่อยู่แล้ว เมื่อความเศร้า หายไป ที่อันรู้สึกกิ้วรู้สึกเหนื่อยขึ้นมา ก็เลยชวนไอ้จ้องคนเพื่อน ที่ว่ามานอนเป็นเพื่อนเนี่ย ก็ไปย่างข้าวกินกัน ก็อยากข้าวจีนะ ชอบกินข้าวจีเพื่อนทางท้องก็ตามใจก็ช่วยกันขอไว้ นับตั้งแต่วันนั้นทุปันกะเลทดจืนขึ้นมา ยิ้มออกหลาเรื่อง พ่อแม่ก็สบายใจ กลั้นพอจนถึงวันบวช ปลงพุ่มหนักเทศอาบน้ำแล้วกำลังจะเดินขึ้นบ้านไปแต่งจุด เพื่อว่าแต่งจุดนาคนะเตรียมข้าวพิธีทำควันนาค แต่นาคทุปั้นนี่กลับ เดินดุดก้าตัวเอง ลมลงหัวฟาดกับอ่างลาตีน โดยเฉพาะตรงหน้าปาก บวมแล้วก็แตกเป็นแผล ไม่ใจหน่อย ทุกคนก็ตกใจรีบพาตรงโรงพยาบาล เพราะเลือดออกมาก นิยมมันรีบไปต้อยรถมาทันที กำนั่น กับเจ้าเกียรติก็ช่วยประคองทุปันวาย นางจันก็ร้องไห้ และบนปลางว่าลูกกันจะบวชอยู่เลว มาบาดเจ็บ เปล่ขนาดนี้ก็คงต้องยกเลิกงานไปก่อน ข้าวกล้องที่เจอมาแล้วนี่ก็เอาไปแจกญาติแจกชาวบ้านนะแบ่งกันกิน นะครับพี่เอาเบียร์มาจ่ายกาทำควันหนัก แต่ว่าหม้อหม้อหม้อทำควันนั้นกาตรงสั้นว่าเห็นเกิดเรื่องแบบนี้ก็เลย เอาแก่เกลืองเดียว กาอีกเกลืองนึงก็คือลบให้กับ นางจัน ส่วนตัวทุปั้นนี่ไปฟื้นที่โรงพยาบาลพอรู้ว่าตัวเองไม่ได้บวช ที่งานการองบนว่าพ่อแม่ต้องเสียเงินฟรี ตัวเองกันเสียใจรู้สึก ไม่ดี แต่ตั้งพ่อตั้งแม่แหละครับเพื่อนก็ปลอบใจกันว่า อ่า ไม่ปลื้อ นะ ไอ้กลับบ้านกันไปก่อนเดี๋ยวเรื่องนี้คอยว่ากัน แล้วก็คอยกลับมา ตามที่หมอนัดเพื่อตัดไม้ ช่วงนี้ทุกปันก็ไม่แรงไม่จ้า ไม่ยิ้มไม่หัวถึงพ่อกับแม่จะบอกว่า ไม่ปลือปีหน้าก็คอยบวชไม่เอา อย่าคิดมากเงินต้องตี เทียบไปอะมันเรื่องเล็ก เครียดกับนิยมก็ก้าวมาชวนคุยทุกเย็น เพื่อว่าปลอบใจ อาเพื่อนเนี่ยนะ แต่คืนนั้น พอว่าต้องคนนี่กลับ ทุกปันก็เอา จอกมาจ้องหน้าตัวเอง ว่าเหลืออีกสองวันน่ะยีตัดไม้ ไอ้ ผู้เป็นปอนก็เข้ามาเห็นว่า กะโหลกันเหล่จอกตึงหน้าเตี้ยเตี้ยเขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปเปิดเล่เล่เล่นะ รอให้ตัดไม้ก่อนแล้วค่อยเปิดแต่เจ้าทูปันนี่ไม่ฟังก็เลยกระจากผ้าปิดเปล่ออก ก็เห็นว่าเปล่ที่ว่าเย็บมันกับประมาณสักเจ็ดแปดเข็มนะ เรียงตัวกันเหมือนตะกาบเล็กๆทูปันกับน้ำตาไหลรับไม่ได้ครับไปหน้าที่ต้องเป็นแผล อ่าถ้าไม่นั้นเรื่องตกแต่งถ้าอยากกรรมมันยังไม่ค่อยมีมันถ้าไม่นี่นะ ทูปันก็บอกว่า พอ ทำไมบนโลกนี้มีแต่ความโหดร้าย มีแต่เรื่องน่าเศร้า หน้าผมก็เป็นแบบนี้ แต่ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ กำนันก็บอกว่าอย่าคิดมากเลยลูกเอ้ย คนชายนี่มีแผลเป็นแค่นี้มันเรื่องเล็ก ทุกปันได้ฟังพอแรงก็ ไม่แรงเลย ก็เดินเข้าห้องนอนไป พอรุ่งเช้าแม่ไม่เห็นทูปันออกมานั่งข้างนอกเหมือนทุกๆวัน ทั่วในแมวที่ว่า ทูปันเลี้ยงก็เดินวนอยู่หน้าห้อง นางจันก็เรียกลูก อ้ายว่ายกขึ้นมาได้แล้วนะมาล้างหน้าแปรงควัน หรืออาบน้ำจะได้กินข้าวเช้าพ่อกับแม่จะลงไป เอาต้นกล้ามาเน่า ลงเปิมที่ในหน้า แต่ก็ เงียบไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงตอบรับจากลูกนางจันก็เลย อ่าเข้าไปเล่ครับผลักตูเข้าไป เพราะว่าทูปันนี่ไม่ได้ล็อกกลอนประตู นางจันถึงกับร้องแล้วก็ล้มลงต่างยืนเพราะว่าปาตีน ตรงหน้าก็คือทูปันปูก่อห้อยอยู่กับอ่าคือในห้อง ได้กำนันได้ยินเสียง เขาเลยแค่วิ่งมาเล่ มาถึงก็รีบเอาเก้าอี้เข้ามาวางแล้วแกเจือกไปมือสั่นไป เพราะว่าสุปันนั้นตายแล้ว มีดาดเขียนข้อความไว้สั้นๆว่า ในโลกนี้มีแต่เรื่องเศร้าๆไม่อยากอยู่แล้ว ญาติญาติชาวบ้านเปิดนิดดูเรื่องก็รีบมาเล่ หันซบก็เต็มไปด้วยความทุกข์เศร้า จนล่วงตาต้องเตดปลอบใจว่าให้ปล่อยวาง ทุกคนย่อมมีกรรมเป็นของตัวเอง ไปกล่ำกลวนกับสิ่งที่จากไปมันก็ไร้ประโยชน์ จงตั้ม จิตตั้มใจให้สงบ การที่ทุกปั้นเกิดมาไม่มีความทุกข์อันนี้ก็เป็นกรรมเก่าที่เคยก่อมา เจ้าเกียรติกับนิยมนี้ เจ้าคนเปื่อนรักเนี่ยเขาไม่เคยลืมทุกปั้นเลย แต่ก็ไม่ได้ทำตัวให้ทุกข์แบบเปื่อน เขาก็ดำรงชีวิตอยู่อย่างปกติเรื่อยมาโดยที่ระลึกนึกถึงทุกปั้นเพื่อนรักอยู่เสมอ เขา ว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ควรจะทำตาม โลกนี้ มีแต่ทุกข์ มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ ถ้าจิตใจคิดแต่เรื่องทุกข์ มันก็ทุกข์ แต่ถ้าเราทำจิตใจ ให้มีความทุกข์ ชีวิตเราก็จะมีความสุขเหมือนกันนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวของ ชาวทุปัน แต่ว่าเป็นคนที่คิดมาก คิดแต่เป็นทุกข์อย่างเดียว สุดท้ายก็ ฆ่าตัวตาย ก็ จบลงไป นะครับก็ รับคำขอบคุณจาก สามอลูกต่อตาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ